สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการฝึกใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Metronome เป็นตัวช่วยที่ให้เราได้เห็นพัฒนาของตัวเอง อย่างเป็นระดับที่ชัดเจน และสมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับการฝึกพัฒนาทักษะในเรื่องของจังหวะนะครับเอาละครับแอป Metronome ที่ผมแนะนำก็คือแอปที่เรียกว่า Tempo Lite อันนี้ก็จะเป็นแอปฟรีหรือจะซื้อแบบเสียเงินก็ได้นะครับก็จะมี option ต่างๆ ให้เราได้ฝึกใช้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีใช้เป็นเบื้องต้น แล้วก็เจาะลึกในบางส่วนที่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือการพัฒนาความเร็วนั่นเอง ผมเชื่อว่าหลายคนที่ใช้เมโทรนอมเป็นอยู่แล้ว ก็ยังไม่ได้เจาะลึกถึงตัวช่วยเพื่อให้เราพัฒนาความเร็วได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ก้าวกระโดด ต้องเกริ่นนำไว้ก่อนนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าเมโทรนอมทำหน้าที่อะไรนะครับ เมโทรนอมมันก็จะเป็นตัวช่วยให้เราเนี่ยได้ฝึกพัฒนาความแม่นยำจากการเล่นกีตาร์พัฒนาทักษะความสม่ำเสมอต่อยอดไปสู่การพัฒนาเป็นความเร็วนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมเล่นให้ดูแบบนี้ ผมจะขึ้นแท็บให้ดูประกอบไปด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ไฟล์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนะครับแท็บเพลงที่ผมเอามาเล่นให้ดูก็จะเป็นแบบฝึก Fingerstyle ที่เป็นพื้นฐาน ไม่ใช่เป็นแบบฝึกที่ง่ายสำหรับมือใหม่ แต่ว่ามือใหม่ก็สามารถฝึกตามได้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนวิธีการฝึกและประโยชน์ที่ได้จากแบบฝึกนี้เป็นอีก part หนึ่งไปเลยนะครับ แบบฝึกที่ผมเล่นก็จะเป็นคอร์ด G อันนี้เป็นแบบฝึก Fingerstyle ในส่วนของการพัฒนาการเปลี่ยนคอร์ดจับคอร์ดนะครับ แล้วก็ E minor 7 แล้วก็คอร์ด C แล้วก็คอร์ด D อาจจะเล่นแบบนี้4คอร์ด แต่ว่ามันจะมี2 part step ก็จะมีคอร์ด G ที่จับกันคนละแบบนะครับ มันจะมีคอร์ด G ที่จับด้วยนิ้วนางสังเกตที่สายที่ 6 กับนิ้วก้อยสายที่ 1 แบบนี้ นะครับ นิ้วกลางจริงๆ เราก็จะกดไว้สายที่ 5 เฟสที่ 2 แต่ว่าใน Fingerstyle ส่วนใหญ่แล้วเราไม่ได้ใช้นิ้วนี้ ผมก็จะลอยไว้ไม่ได้กด ผมก็จะกดแค่ 2 นิ้วนี้แบบนี้ กับ G อีกแบบหนึ่งที่จับนิ้วนางไว้สายที่ 2 เฟสที่ 3 แบบนี้ นิ้วก้อยสายที่ 1 เฟสที่ 3 แล้วก็ นิ้วกลางสายที่ 6 เฟสที่ 3 แล้วก็นิ้วชี้สายที่ 5 เฟสที่ 2 แต่แน่นอนครับนิ้วชี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วสำหรับ Fingerstyle ส่วนใหญ่นะฮะ ก็จะจับแค่ 3 นิ้วแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นคอร์ด G อีกแบบหนึ่งที่อยู่ในแบบฝึกนี้สำหรับคนที่พอที่จะมีเพลงเอาไว้ฝึกอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถยกเอามาฝึกกับเมโทรนอมที่ผมแนะนำวิธีการใช้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็เอาเพลงตัวอย่างไปฝึกกันได้เลย ลองเอาไปหัดแกะดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนอีก part หนึ่งก็อย่าลืมติดตามไปฝึกกันด้วยนะครับ เพลงที่ผมยกเอามาให้เล่นก็จะเป็นโน้ตที่เป็นโน้ตตัวดำเขบ็ตหนึ่งชั้น แบบธรรมดา ก็เป็นแบบง่ายๆทำนองก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นการเล่นในรูปของคอร์ดบวกกับสเกลในรูปแบบของ Fingerstyle นั่นเอง ลองฝึกแกะเล่นหลังจากที่ดูวิธีการใช้เมโทรนอมกันนะครับ แอปที่ผมใช้ก็จะมีการตั้งค่าความเร็ว แล้วก็มีการตั้งค่าของไกด์ที่เป็นจังหวะของโน้ตตัวกลมตัวขาวตัวดำคาเบต1ชั้นคาเบต2ชั้น หรือแม้แต่โน้ต3พยางค์หรือว่าโน้ตที่มีความซับซ้อนก็จัดอยู่ในแอปนี้นะครับที่เป็น guideline แล้วก็มีระบบการพัฒนาความเร็วในนี้ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะกดตั้งค่าแบบมาตรฐานให้ดูก่อนนะครับพอเราโหลดแอปมาเนี่ยมันก็จะมีค่าที่เป็นมาตรฐานก็คือค่าความเร็วนะครับ ความเร็วก็จะอยู่ที่ 60 BPM แล้วก็จะมีตัวโน้ตที่เป็นโน้ตตัวดำนะครับ สังเกตตรงที่ผมวงสีแดงไว้นะฮะ อันนี้ผมจะอธิบายแล้วก็มีภาพประกอบไปด้วย แล้วก็จุดสีที่เป็นไกด์สำหรับเสียงติ๊กตอกนะครับ เสียงติ๊กเนี่ยมันก็จะมีเครื่องหมายเน้นเสียงก็คือเครื่องหมายที่เป็นมากกว่า แล้วก็เสียงที่เป็นตอกก็จะไม่มีเครื่องหมายเน้น แต่ว่าจะเป็นจุดไฟ เมื่อเราเปิดมันก็จะดังแบบนี้ อันนี้มันจะดังตามค่าของตัวดำนะครับ ก็คือ one two three four one two three four จังหวะที่ 1 ก็จะเป็นจุดแรกที่มีตัวเน้นนะครับ มันก็จะเป็นเสียงติ๊ก ก็คือของจังหวะที่ 1 ตอกตอกตอกก็จะเป็น 2 3 4 นะครับ ในกรณีถ้าว่าเราจะใช้เมโทรนอมแบบมาตรฐานได้นะครับ จากที่เราฝึกมาแล้วเนี่ย ติ๊ก ตอก ก็คือฝึกจับจังหวะได้แล้ว แล้วก็สามารถเล่นเพลงได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็เล่นแบบนี้ จากที่ผมเล่นให้ดูก็จะเป็นความเร็วที่ 60 BPM ก็ค่อนข้างที่จะช้านะครับ ช้าๆแบบนี้จริงๆก็ยากสำหรับมือใหม่ แต่สำหรับคนที่มีพื้นฐานความเร็วเท่านี้ก็จะถือว่าเป็นความเร็วที่เล่นตามได้ง่ายมากเลย เพราะฉะนั้นคำจำกัดความของมือใหม่ก็คือคนที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการฝึกพัฒนาความเร็ว ก็จะรู้สึกว่ามันยากไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะช้าหรือว่าเร็วนั่นเอง เราจะรู้สึกง่ายก็ต่อเมื่อเราฝึกในระดับความเร็วที่เรารู้สึกผ่อนคลาย อาจจะไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไป แล้วเราก็ให้คำจำกัดความว่าเราถนัดในความเร็วระดับนี้นะครับ แต่พอเราฝึกไปเรื่อยๆ เริ่มเข้าใจทักษะพื้นฐานแล้ว เราก็จะเข้าใจเลยว่าส่วนที่เราไม่ถนัดก็คือส่วนที่เราจะต้องฝึกเพื่อเพิ่มทักษะนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นช้าหรือเร็วที่เราไม่ถนัด เราก็หยิบจับตรงนี้มาฝึกเพื่อพัฒนาทักษะตัวเองให้สามารถเล่นได้จนถนัดไม่ว่าจะช้ามากหรือว่าเร็วมากแค่ไหนก็ตามนะครับ จากตัวอย่างที่ผมเล่นให้ดูก็จะเป็นค่ามาตรฐานก็คือ 60 BPM นั่นเอง สมมติว่าเราฝึกที่ 60 แล้วมันรู้สึกยากนะครับ เทคนิคที่เป็นเบื้องต้นต่อจากนี้ก็คือเราปรับไกด์ให้เป็นคาเบต1ชั้นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดเลือกที่ค่าเครื่องหมายเน้นไปที่ทุกจุดเลยนะครับ มันก็จะดังติ๊กตอกติ๊กตอก แต่ให้เรากำหนดจุดแรกให้เป็นจังหวะที่ 1 ติ๊กตอก เห็นไหมครับ มันจะขึ้นจังหวะที่ 1 มาเสมอ 1 2 3 4 แต่ว่ามันจะเป็นเสียงเหมือนกันก็คือติ๊กกับตอกนั่นเอง แล้วก็นับไป one and two and three and four and one and two and three and four and one two and three and four and one แบบนี้ เห็นไหมครับว่ามันจะมีไกด์สัดส่วน and เพื่อให้เราได้ยินเสียงของสัดส่วน and แล้วเราจะเล่นโน้ตที่อยู่ในสัดส่วน and ได้ตรงจังหวะนั่นเองพอเราฝึกจนถนัดชินเราก็ ปรับค่ากลับมาให้เป็นค่ามาตรฐานเหมือนเดิม แล้วเมื่อเราคุ้นชินกับสัดส่วน and แล้วพอเรามาเล่นแบบธรรมดา มันจะมีเสียง and ในใจ มีเสียงในหัวเรา แล้วก็เหมือนกับท่องไปว่า one and two and three and four and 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 one มันก็จะได้ตัวอย่างที่ผมทำให้ดูแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเมื่อเราฝึกกับไกด์จนเสียงมันซึมซับเข้าไปในหัวแล้วนะครับ หลายคนเรียกว่าฝึกจนหลอนกันไปเลยทีเดียวนั่นแหละครับ คือมันซึมซับเข้าไปจนกลายเป็น sense ของเราแล้วนะครับ มันก็จะเข้าไปก่อกวนในหัวเรา พอเราเริ่มชินกับเสียงพวกนี้แล้ว พอเรามากลับมาตั้งเป็นแบบค่ามาตรฐานนะครับเราก็จะสามารถดึงเอาศักยภาพตรงนี้มาใช้งานได้เลย เห็นไหมครับว่าผลที่ได้จากการฝึกเมโทรนอมเนี่ย ถ้าเราฝึกมันได้อย่างถูกต้องแล้วเราเข้าใจวิธีของมันนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของทักษะความรู้สึกเราเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราเข้าใจมันได้อย่างถ่องแท้ แล้วก็สามารถนำเอามาใช้ประโยชน์ได้ หลายคนคิดว่าฝึกเมโทรนอมไปแล้วเสียงมันหลอนในหัวแล้วรู้สึกรำคาญก็เลยเลิกฝึกเลิกใช้มันไปเลย ก็เท่ากับว่าเราหลีกเลี่ยงที่จะพัฒนาการฝึกจังหวะกับเมโทรนอมนั่นเองเราก็จะไปหาตัวเลือกใหม่ๆ ซึ่งจริงๆแล้วตัวเลือกนี้มันเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับ ก็ลองเปิดโอกาสให้มันสักครั้งหนึ่ง แล้วก็ลองอดทนไปในช่วงแรกๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีชนิดไหนก็แล้วแต่นะครับ ตัวช่วยนี้ก็ดีที่สุดแล้ว จากที่ผมแนะนำไปก็จะเป็น guideline นะครับ การเปิด guideline แล้วก็ มันก็จะมี guideline ที่เป็นเขบ็ต2ชั้นนะครับ เมื่อเราเปิด guideline ปุ๊บ เราก็จะต้องปรับเครื่องหมายเน้นให้มันอยู่ในทุกๆจังหวะไปเลยนะครับ60 BPM มันค่อนข้างเร็วมากเลยนะครับ ถ้าเราไปเล่นเพลงที่เป็นเขบ็ต2ชั้นเนี่ย แล้วเราจับจังหวะสัดส่วนย่อยไม่เป็นนะครับ แล้วก็มาตั้ง ที่ 45 BPM ก็ได้ หรือว่าตั้งที่ 40 BPM ก็ได้แบบนี้ แล้วเราก็ฝึกทำความเข้าใจนะครับ มันจะมีติ๊กตอกตอกตอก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  มันจะมี 4 สัดส่วนย่อยในแต่ละจังหวะติ๊กก็คือของจังหวะที่เป็นจังหวะตบนะครับตอกอีกเสียงหนึ่งก็จะเป็นของจังหวะตบ แล้วก็ตอกอีกเสียงหนึ่งก็จะเป็นของสัดส่วน and นั่นเอง แล้วก็ตอกอีกสัดส่วนหนึ่งก็เป็นสัดส่วนอะที่เป็นสัดส่วนย่อยสัดส่วนสุดท้ายของจังหวะนั้นๆ ตามหลักแล้วการนับสัดส่วนย่อยของเขบ็ต2ชั้นก็คือ one e and a two e and a three e and a four e and a ให้เราเข้าใจตรงนี้ว่าสัดส่วน and เราจะยกขึ้นนั่นเองนะครับ ลองดูจากตัวอย่างนะครับผมจะเคาะให้ฟังเป็นแบบนี้ One e and a two e and a three e and a four e and a one e and a two e and a หลาย ๆ ครั้งนะครับที่ผมสอนลูกศิษย์สอนนักเรียนเนี่ยแต่เขายังไม่ได้เข้าใจหรือว่าไม่ได้โฟกัสที่การตบยกเขาก็จะไป ยกในสัดส่วน one e and a two e and a three e and เห็นไหมครับ ก็จะมีบางคนที่จะยกในสัดส่วน e เพราะว่าไม่ได้โฟกัสว่าตอนที่เราฝึกแบบไกด์เขบ็ต1ชั้นเนี่ยเรายกสัดส่วน and พอเรามาฝึกเขบ็ต2ชั้นปุ๊บเราไม่ได้โฟกัสตรงสัดส่วน and แต่เราไปโฟกัสการตบกับยกอย่างเดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้สัดส่วนย่อยคือรายละเอียดที่เราต้องเจาะลึกลงไปนะครับว่าสัดส่วน one e ค้างไว้แล้วก็สัดส่วน and ยกขึ้น a ก็ลอยขึ้นอีก step หนึ่งรอที่จะตบลงในจังหวะที่2 e and a แบบนี้นะครับ ผมก็เลยแนะนำให้ตั้งไว้ที่ 40 bpm หรือ 45 bpm ที่เป็นระดับความเร็วที่เราฟังทัน เราฟังแล้วเราเข้าใจความเร็วแล้วเราสามารถทำตามได้นั่นเองนะฮะในความเร็วนี้เรามาเล่นกับแบบฝึกมันจะเป็นยังไง one e and a two e and three e and four e and one e and two e and three e and four e and one e and two e and three e and four e and one เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกที่เล่นยากกว่าความเร็วธรรมดา เพราะว่ามันต้องรอจังหวะ อย่างที่ผมทำตัวอย่างให้ดูก็จะนับจังหวะไปด้วย แล้วก็เล่นไปด้วย ถ้าเราเล่นไม่คล่อง แล้วนับจังหวะไม่คล่อง ทุกอย่างมันก็จะไม่สัมพันธ์กันนะครับ ระดับความเร็วนี้จึงไม่เหมาะกับการฝึกกับจังหวะที่เป็นจังหวะโน้ตตัวดำเขบ็ต1ชั้นธรรมดา เราก็ต้องตั้งค่าให้เหมาะสมนะครับ ก็คือตั้งค่าเป็นไกด์เขบ็ต1ชั้นไปเลย เราก็จะนับแบบนี้นะครับ one and two and three and four and one and two and three and four and one and two and three and four and one เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะช่วยให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะตั้งค่าเลือกไกด์ให้มันเหมาะสมกับแบบฝึกจำตรงนี้ไว้นะครับว่าเราใช้เมโทรนอมก็ต่อเมื่อเอาไว้ใช้แก้ปัญหาในส่วนที่เรามีปัญหาเท่านั้น ถ้าเราโฟกัสได้ตรงจุดการพัฒนาทักษะมันก็จะรวดเร็วนั่นเอง เราไม่จำเป็นต้องตั้งแล้วก็เล่นทั้งเพลงก็ได้นะครับ หาจุดที่เป็นจุดบกพร่องของเรานะครับ บางเพลงเนี่ยมันก็จะมีสัดส่วนจังหวะที่หลากหลาย มีโน้ตตัวดำเขบ็ต1ชั้นเขบ็ต2ชั้นปะปนกันไป แล้วก็เทคนิคบางอย่างที่นิ้วมือซ้ายเราไม่ถนัด มันจะต้องอาศัยการฝึกแบบช้าๆ ก็เอาเมโทรนอมมาเป็นตัวช่วยก็ได้นะฮะ อันนี้ก็คือวิธีการตั้งค่าความเร็วแล้วก็เปิดไกด์นะครับ ต่อไปนะครับการพัฒนาความเร็วแบบต่อเนื่อง อันนี้ก็คือข้อมูลสำคัญเลยนะครับ ที่คนมีเมโทรนอมแอปตัวนี้แล้วไม่เคยใช้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าไว้ที่ 60 bpm สำหรับการฝึกเล่นเพลงนี้ เพลงนี้ถ้าฝึกเล่นมาในระดับหนึ่งที่เราสามารถเล่นมันได้อย่างต่อเนื่องแล้วเราต้องการพัฒนาความเร็วก็ให้มาใช้โหมดตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อให้เราฝึกความเร็วได้ต่อเนื่องไม่ต้องกดหยุดกดย้อนอะไรพวกนี้นะครับไม่ต้องมาคอยเพิ่มระดับความเร็วให้ Metronome มันเพิ่มความเร็วเป็นอัตโนมัติจากที่ผมกดเข้ามานะครับเดี๋ยวผมย้อนกลับไปใหม่เอาละครับก็ตั้งไกด์ให้เป็นเขบ็ต1ชั้นแล้วก็กดจุดตัวเน้นทุกจุดเลยนะครับในความเร็วที่60 BPM อันนี้ผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้วตอนแรกมันจะเป็น off ใช่ไหมครับลองกดตามนะฮะให้เรากด by bar by bar ก็คือมันจะเปลี่ยนค่าเป็นทีละบาร์ทีละ2บาร์แล้วแต่เราจะตั้ง by time ก็คือมันจะเปลี่ยนค่าความเร็วเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วขึ้นตามที่เราตั้งเนี่ยตามระยะเวลาที่เรากำหนดอย่างเช่น1นาที2นาที3นาทีอะไรอย่างนี้นะครับข้างหลังก็จะเป็นวินาทีที่ผมแนะนำให้ใช้ก็จะเป็น by bar ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีพัฒนาความเร็วแบบก้าวกระโดดนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้เพิ่มเป็นวินาทีสำหรับคนที่ใช้เวลาในการฝึกแบบครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยก็ตั้งเป็น30นาทีแล้วก็ตั้งค่าให้มันเพิ่มความเร็วจาก60ถึง100 BPM ในระยะเวลาที่เรากำลังฝึกซ้อมอยู่ที่30นาทีแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยแต่ว่าเสียงมันจะดำเนินไปเรื่อยๆแล้วเราก็ฝึกเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะควบคุมบังคับให้เราเล่นเร็วขึ้นตามเสียงเมโทรนอมนั่นเองอันนี้คือหลักการของมันครับคราวนี้เมโทรนอมที่ผมใช้เนี่ยผมตั้งไว้แล้วนะครับที่10ผมก็จะปรับให้มันเพิ่มขึ้นทีละ10ใน10บาร์10บาร์ตรงนี้นะครับผมก็จะเลือกตามแบบฝึกที่ผมเล่นเพลงนี้มันจบที่9บาร์ผมก็จะเพิ่มไกด์เข้ามาเพิ่มอีก1บาร์เพื่อเป็นไกด์ที่ไม่ต้องเล่นนะครับเดี๋ยวมาดูเป็นตัวอย่างนะฮะตั้งแค่3ส่วนนี้เพื่อให้เราเนี่ยสามารถฝึกการเล่นได้อย่างต่อเนื่องเชื่อมต่อกันแบบนี้พอตั้งค่าตรงนี้เสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะได้เห็นก็คือเมื่อเรากดเมโทรนอมแล้วนะครับพอเล่นวนครบรอบเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นไกด์ความเร็วใหม่ที่70 BPM ผมเล่นให้ดูแบบต่อเนื่องเลย 2 3 4อันนี้จบแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนความเร็วเป็นไกด์ใหม่เห็นไหมครับมันจะเร็วขึ้นแล้วเราก็เล่นไปเลย เอาละครับพอจบแล้วมันก็จะขึ้นเป็น 80 ให้เราเล่นไปเลยผิดถูกไม่เป็นไรเล่นไปเลย พยายามรักษาความเร็วแบบต่อเนื่อง แล้วก็เปลี่ยนเป็น 90 มันก็จะเร็วขึ้น แล้วก็ความเร็วสุดท้ายที่ผมตั้งไว้ 100 BPM มันก็จะดำเนินต่อไปทีละ 10 ก็คือ 110 120 แต่เพลงนี้กำหนดไว้ที่ 100 BPM เราจะฝึกเกินไปก่อนก็ได้เป็น 110 BPM ก็ได้นะครับ การฝึกการตั้งค่าแบบนี้เป็นการตั้งค่าแบบก้าวกระโดดหลังจากที่เราฝึกมาจนชำนาญแล้วในระดับความเร็วที่เราถนัดแล้วเราอยากจะ challenge ตัวเองท้าทายตัวเองก็มาตั้งแบบนี้แต่สำหรับคนที่ต้องการฝึกแบบพัฒนาแบบต่อยอดแบบทีละก้าวทีละก้าวนะครับเราก็ตั้งเป็นเพิ่มความเร็วที่ทีละ 1 BPM แบบเนี้ย มันก็จะเพิ่มขึ้นมาทีละ 1 BPM เมื่อเราเล่นครบรอบของเพลงมันก็จะเพิ่มทีละ 10 บาร์นะครับหรือว่าเราจะเพิ่มทีละบาร์ก็ได้นะครับเพิ่มทีละบาร์แล้วก็เพิ่มบาร์ละ 1 BPM แบบนี้พอเล่นครบรอบแบบนี้สมมุติผมตั้งไว้ที่ 60 BPM เหมือนเดิมเราลองสังเกตนะครับ พอครบบาร์เห็นไหมครับมันจะเพิ่ม 61 พอบาร์ที่ 2 ก็จะเป็น 62 เพราะฉะนั้นแต่ละบาร์แต่ละห้องมันก็จะเปลี่ยนความเร็วไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เราก็มาโฟกัสที่การเล่นไปเลยก็ได้ตอนนี้มันมา 64 แล้ว 65 เห็นไหมครับว่าพอจบเพลงมันจบที่ 73 BPM จากที่ผมเริ่มตอนที่ 64 65 อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ มันก็จะทำให้ความเร็วมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปทีละนิดแต่ว่าเป็นความเร็วที่ไม่สม่ำเสมอ จริงๆแล้วเนี่ยใน1เพลงต้องฝึกเล่นความเร็วที่เป็นความเร็วเดียวกันจนจบ แล้วค่อยเปลี่ยนรอบใหม่ก็เพิ่มความเร็วใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างวิธีการตั้ง เราจะตั้งเป็น 10 บาร์เหมือนเดิม เลื่อนเป็น 10 บาร์แต่ว่าเพิ่มทีละ 1 อันนี้ก็เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ค่อยๆฝึก ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป พอเล่นครบเพลงไป 1 รอบนะครับ เพลงนี้มันเป็นเพลงที่สั้นมาก เป็นแบบฝึกที่เล่นวน 2 ชุด ใน 2 ชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยคอร์ดแค่ 4 คอร์ด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไปจบที่บาร์ที่ 9 เราก็ตั้งเป็น 10 บาร์เพื่อให้มันมีไกด์ในบาร์แรกนะครับที่เราไม่ต้องเล่นฟังเสียง Metronome อย่างเดียว พอบาร์ที่ 2ปุ๊บเราก็เข้าในบาร์ที่ 1 ของเพลงที่เราฝึกนั่นเอง แล้วพอเล่นครบบาร์ปุ๊บมันก็จะบวกไปเป็น 61 BPM พอเล่นครบรอบเป็น 62 BPM แล้วก็ฝึกไปจนถึง 100 BPM แต่ข้อดีของการใช้เมโทรนอมแบบนี้มันช่วยให้เรานั่งฝึกอย่างมีสมาธิ เวลาที่เราฝึกช่วงแรกมันอาจจะไม่ค่อยมีสมาธิในระดับความเร็วที่ช้ามันก็จะค่อนข้างที่จะง่าย เพราะฉะนั้นผิดถูกยังไงไม่เป็นไรนะครับ พยายามควบคุมสมาธิตัวเองให้จดจ่อการฝึก พอมันเล่นไปเรื่อยๆปุ๊บไปที่ 70-80 BPM แล้วตอนนั้นสมาธิมันเริ่มมาเราก็เริ่มจะนิ่งขึ้น การควบคุมก็จะดีขึ้น แล้วพอมันรันไปที่ 100 BPM เท่ากับว่าเราจะไม่เสียเวลาการฝึกซ้อมหลายๆวันเลย เราจะจดจ่ออยู่ที่การฝึกแค่ช่วงเวลาเดียวของการใช้เมโทรนอมที่เพิ่มค่าเป็นรอบเป็นบาร์แบบนี้นะครับ อันนี้คือข้อดีของการใช้เมโทรนอมเพื่อประหยัดเวลาให้เราเนี่ยสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้โดยที่โฟกัสอยู่ที่การฝึกซ้อม แล้วก็สร้างสมาธิในการฝึกที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ จริงๆเนี่ยมันมีแนวความคิดได้อีกหลากหลายเลยนะครับสำหรับประโยชน์ที่เราได้จากเมโทรนอมตัวนี้สำหรับคลิปนี้ผมก็แนะนำเอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ ยังไงก็ลองเอาไปฝึกใช้ตามนะครับ ผมว่าได้ผล 100% เพราะว่าผมใช้กับตัวเองมาแล้ว แล้วก็ใช้กับลูกศิษย์มาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ ก็เห็นผลได้ชัดเจนเลยนะครับ จากการพัฒนาทักษะ เพราะว่าส่วนสำคัญของการพัฒนาทักษะก็จะขึ้นอยู่กับสมาธินั่นเอง ก็เป็นตัวช่วยอีกตัวช่วยหนึ่งที่ช่วยสร้างเสริมสร้างสมาธิให้เราสามารถจดจ่อการฝึกได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น และต่อเนื่องอย่างลงตัวแล้วก็สมบูรณ์แบบที่สุดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับสมาชิกยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับการฝึกกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ